7คำชมปมลูกนักกีฬา วันนี้ นักกีฬาเนี่ยเขาใช้พลังกายค่อนข้างเยอะ เขาก็จะเหนื่อยล้า แต่สิ่งที่เขาอยากได้ยินจากพ่อแม่ผู้ปกครองหรือคนรอบข้าง ก็ต้องเป็นสิ่งที่เป็นพลังใจ เป็นพลังบวก เป็นพลังที่สามารถเติมเต็มให้นักกีฬาหรือเขาเองรู้สึก มีพลัง ทั้ง7คำชมวันนี้ที่จะทำให้นักกีฬาเนี่ยเขา มีความสุขกับการเล่น มีความสุขกับการฝึกซ้อม มีความสุขกับการแข่งขัน เป็นสิ่งที่นักกีฬาอยากได้ยิน มาดูคำชมแรก เขาบอกว่าทำได้ดีมาก พ่อแม่ผู้ปกครองคะ หรือหลายๆคนที่มีนักกีฬาอยู่เป็นลูกหรือนักกีฬาเคียงข้างเนี่ย วันนี้คุณได้ชมใครบ้างหรือยัง คุณได้ชมเขาไหม ไม่ว่าเขาจะแข่ง มีผลลัพธ์ของการแข่งขันเป็นอย่างไร แพ้บ้าง ชนะบ้าง วันนี้ คุณชมเขาหรือยัง ทำได้ดีมากค่ะ อันนี้คือคำแรก คำที่สองคือเยี่ยมมาก เจ๋งมาก ในสนามนี้ถ้านักกีฬาคนหนึ่งเนี่ยเขาได้รับคำชมว่าเยี่ยมมาก เจ๋งมาก ในไม่ว่า เขาจะอยู่ในสถานการณ์ยังไงอ่ะเขาจะมีกำลังใจมันเหมือนพลิกเกมการแข่งขันที่เขารู้สึกเฮ้ยฉันจะทำได้หรือเปล่า รู้สึกไม่มั่นใจ เขาจะรู้สึกมีพลังว่าณตอนนี้เขาเจ๋งที่สุด ณเวลานี้เขาทำได้ดีที่สุดแล้ว นี่คือสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าพลังใจ คำชมที่3ชมว่าเฮ้ยพ่อแม่ภูมิใจในตัวลูกมาก ลูกสามารถที่จะก้าวมาสู่ระดับนี้มันสุดยอดแล้ว นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาก้าวไปในสเต็ปต่อไปทำให้เขามีความมั่นใจยิ่งขึ้น มันไม่ได้ยาก มันไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้ออะไรกับคำชมเหล่านี้ ถ้ามันมาจากใจและความรู้สึกของคุณ โอเคนะ คำที่4คือคำว่าเก่งมาก จงพยายามต่อไป มันไม่มีอะไรที่เกินความสามารถของมนุษย์ถูกปะ ดังนั้นนักกีฬาเนี่ยเวลาเราแข่งในสนาม หรือฝึกซ้อมในสนาม สิ่งที่คุณควบคุมได้ดีที่สุด ที่คุณไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้ดีมากกว่านี้แล้วคือความพยายาม คุณจะแพ้หรือชนะ คุณจะเสียใจหรือดีใจ สิ่งที่คุณควบคุมได้นะตอนนั้นคือความพยายามในการที่คุณทำมันได้ดีที่สุดแล้ว จงลุยต่อไป คำที่5คือทำได้ดีมาก ลุยลุยลุยที่ว่าบอกว่าให้ลุยลุยลุยรู้สึกเวลาเราพูดถึงการลุยมันรู้สึกมีพลังไหมแต่ถ้าว่าบอกว่าเฮ้ยสู้สู้ ทำให้ดีการบอกว่าสู้สู้เหมือนกันกระตุ้นแล้วมันรู้สึกเหนื่อย มันใช้พลังเยอะในการที่บอกว่าฉันต้องไปสู้รบปรบมือกับใครฉันต้องไปเจออะไรที่ดูยากหรือเปล่าเขาบอกว่าสู้สู้วาก็เลยบอกว่าลุยคุณทำได้ลุยต่อไปนี่คือสิ่งที่เป็นคำชมแล้วมันทำให้มีพลัง คำที่6 ที่จะเป็นทำให้มีพลังอีกอันหนึ่งคือว่า ทำได้ดีในทุกๆวัน คุณทำได้ดี ในวันนี้และวันพรุ่งนี้หรือวันต่อไป นี่คือสิ่งที่บอกว่าบางครั้งไม่จำเป็นจะต้องรับคำชมจากคนอื่นนะ สิ่งที่ว่าบอกว่าตัวนักกีฬาเอง ตัววาวเอง หรือตัวทุกคนเลยสามารถชมตัวเองค่ะ ว่าเราสามารถทำได้ดีในทุกๆวัน และเราวันไหนที่ทำได้ไม่ดีไม่เป็นไร แล้วบอกไม่เป็นไร เริ่มใหม่ ดังนั้นคำว่าเริ่มใหม่ของวาวเนี่ยสามารถเริ่มใหม่ในทุกๆวันในวันที่ท้อเบื่อแพ้ คุณก็ต้องให้กำลังใจตัวเองว่าเราทำดีแล้วเราเริ่มใหม่ได้ นี่คือสิ่งสำคัญ และคำชมสุดท้ายคำชมที่ 7 ถือว่าเป็นคำชมที่ มันรู้สึกมันเป็นพลังจากภายใน ที่หลายๆคน ต้องการเหมือนกัน ก็คือพ่อแม่ภูมิใจในตัวลูกนะ ที่ลูกได้เป็น นักกีฬา พ่อแม่ภูมิใจในตัวลูกนะ ที่ลูกได้เล่นสุดความสามารถของลูกแล้ว พ่อแม่ภูมิใจในตัวลูกมาก ที่ลูก สามารถ เดินบนเส้นทางนี้ด้วยความมั่นใจในตัวเอง และพ่อแม่เชื่อว่าลูกทำได้ดีในทุกๆวัน รู้ไหมว่าคำชมเหล่านี้มันจะทำให้นักกีฬาหลายคนเขามีพลัง ใครๆก็ต้องการคำชื่นชม แต่เราก็จะต้องสามารถสร้างพลังจากภายในของตัวเอง ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันค่ะ